สวัสดีครับพี่น้องปองไป รอบดึกรถทัวร์ มาหาจอดนอนพี่น้องมื้อนี้มานอนบ้านแม่ บ้านแม่ของพยาบาลฟินแลนด์ มาอาศัยนอนโรงงานที่นอนท่านทิพย์พี่น้อง คืนนี้มานอนที่โรงงานที่นอนทานทิพย์เพราะเราไม่มีไม่มีห้องพักนะวงใหญ่เราจะอยู่ว่า ดูแลตัวเอง เพื่อนก็เตรียม ที่นอนที่นอนมาให้เบิร์ดละดี เดี๋ยวรถบัสกำลังลงมาพี่น้องรถบัสกำลังลงมา อุ้ยมีแอร์มีอะไรนะเนี่ย อันนี้ก็ได้เลย ป๊าบมันหนาวตัวนี้อยู่นี่พูดนะ พอเออคือได้มากินน่ากินที่นั่นพนน้องไปเนาะกูว่าเงินเธอน้องไปเนาะ มองเขาน่ากินดีก็ไปกินน้ำเขา
มาซ่อมสองหนุ่มนะครับ
เจ้าในผู้สาวจะมาแตกส่วนนี้นี่
คราวนี้ไม่ได้มาครับ
หมดเลยแดนเซอร์สิบแปดคน ไม่มีพวกเธอนอนใกล้พระอาทิตย์นั่นน่ะ
ครับไปกันตื่นไร
กองกันเอเร่
ให้ผู้หญิงนอนโซนนู้นไง
ผู้หญิงสิบสิบสอง
แต่พระเอกเก่งเอาผู้ชายมานั่งฟังผีผู้หญิงนอนฟังคุณ
แมนนี่เพื่อนนั่นเรื่องนี้เลย ผู้ชายต้องมีโหผู้ชายหกมันบอลเหรอไม่เคยเที่ยวแวนบ่แต่นี่มันบ่ ห้องน้ำไม่น่ากลัวเลยว่าไปดูแล้วไม่มีอะไรนะไปเข้ามาเราด้วย เชิญจ้า เข้าเลยค่ะ ที่นอนก็มีห้องนี้แมนเบิร์ดก่อนกันเลยค่ะ
มีโสดโคตร
เชิญเลยจ้า สาวๆหนุ่มๆอาบน้ำท่าอาบน้ำท่าวัด Welcome to วัดป่าดอนบง โฮเทล เอาใครนี่ จำหน้าไม่ได้ ห้องนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นที่นอนแบบสมมติว่ามันข้างในมันล้นก็นอนตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ที่นอนพับเป็นแบบอันนี้ ป้าคือรอเถอะวะ
น้ำว่าหลังนะ
เนี่ยว่าลานะ
แมน
เอาข้างล่างให้ในบันนี้ บ้านเบิดได้พี่น้อง อันนี้ก็ใช่นะสองอันนี้เอาเป็นที่นอนนะ แดนเข้าไปข้างในเรียงเอารถจัดสรรเอารถ
เอาที่เราเลยเหรอ
แต่ใช่ เดี๋ยวจัดให้